คดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้เผยคดีน้องชมพู่รู้ตัวคนร้ายแล้วจากการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่อายุสามขวบเหตุเกิดที่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทั่งไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตรขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหา ดี เอ็น เอ แฝงแต่วันเวลาผ่านไปแสนนานแล้วก็ยังไม่สามารถคลี่คลายคดีได้หลังจากนั้นเมื่อลุงพลทราบเรื่องที่แม่น้องชมพู่สงสัยก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมากไม่คิดว่าแม่น้องชมพู่จะคิดแบบนี้กับตนจึงประกาศตัดญาติเรื่องราวเริ่มบานปลายเพราะ ต่างฝ่ายต่างแฉกันไปมาและเรื่องราวดังกล่าวมีโซเชียล จำนวนมากเกรงว่า ลุงพลนั้นจะโดนจับและเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำอย่างแน่นอน สำหรับคดีน้องชมพู่พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการการปฏิรูปตำรวจกล่าวผ่านสื่อว่าตนมองว่าคดีของน้องชมพู่นั้น ผ่านมากว่าสามเดือนแล้วที่ตำรวจชุดทำงานอย่างเงียบเพราะคดีเดินต่อไปไม่ได้ จะจับใครก็ไม่ได้เพราะหาหลักฐานแจ้งจับไม่ได้ จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าจะแจ้งจับใครสักคน ซึ่งการตรวจ ดี เอ็น เอ ก็คงไม่พบหลักฐานเพิ่มเติมเพราะถ้ามีหลักฐานก็คงออกหมายจับไปนานแล้วและคิดว่าไม่มีการค้นหาหลักฐานเพิ่มแล้วคิดว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะถอดคดีเพราะมาถึงทางตันแล้ว ทั้งนี้ ตนคิดว่าตำรวจเดินพลาดที่ทำให้เป็นคดีการฆาตกรรมตนมองว่าควรทำให้เป็นคดีเด็กเสียชีวิตผิดธรรมชาติตั้งแต่แรกเพราะยังไม่มีหลักฐานเอาผิดคนร้ายซึ่งถ้าหากมีหลักฐานค่อยแจ้งจับคนร้ายภายหลังได้การที่เป็นคดีฆาตกรรมแต่หาคนร้ายไม่ได้คดีจึงจบไม่ลงแบบนี้ คดีน้องชมพู่ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้เดินทางไปพบกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือฉายามือปราบหูดำกล่าวว่า เรื่องรถแบ็คโฮของเล่นถือว่าเป็นวัตถุพยานในที่เกิดเหตุแต่ต้องวิเคราะห์ว่ารถคันนี้ไปเจอในวันตรวจสถานที่เกิดเหตุแสดงว่าในวันที่คนร้ายก่อเหตุน้องชมพู่อาจจะนำของเล่นติดตัวไปด้วย แล้วหลังจากน้องเสียชีวิตของเล่นจึงตกอยู่ภายในที่เกิดเหตุดังนั้นจึงเอารถมาเป็นวัตถุพยานเพื่อหาตัวคนร้ายได้ที่สำคัญอาจจะพิสูจน์ลายนิ้วมือบนของเล่นได้ แต่ตำรวจไปเจอรถของเล่น วันหลังประเด็นจึงเปลี่ยนไปแล้วว่า มีคนอื่นหรือคนร้ายมาสร้างสถานการณ์หรือไม่เนื่องจากมีพยานบอกว่าหลังจากน้องชมพู่หายไปมีคนเจอ ของเล่นชิ้นนี้อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่ ทำให้มีประเด็นสงสัยเพิ่มเติมขึ้นมา ถ้าของเล่นไปเจอหลังเจอศพ ต้องสงสัยคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวน้องชมพู่ คนต่างพื้นที่ ที่จะเอาไปทำไมต้องเป็นคนที่คุ้นชิน หรือกลุ่มที่ใกล้บ้านชมพู่มากที่สุด เรื่องจุดที่ของเล่นตก สามร้อย เมตร ห่างจากศพ หากตกระหว่างทางเป็นไปได้ที่เอาตัวน้องไปแล้วของตก ถ้าจุดที่ของเล่นตก เลยจากศพไป สามร้อย เมตร เป็นไปได้ว่าคนร้ายเจาะจงเอาของเล่นไปทิ้งอำพราง ตรงนี้สามารถเอาเป็นหลักฐานชี้คนร้ายได้ ประเด็นในเรื่องที่แม่บอกว่าน้องใส่กางเกงวอร์ม แต่ตอนไปเจอศพน้องใส่กางเกงขาสั้นสีแดง ส่วนนี้ก็เป็นพิรุธเด็กสามขวบคงใส่เสื้อผ้าเองยาก ต้องเป็นพ่อแม่ พี่น้องปู่ย่าตายายหรือญาติ เป็นคนใส่ให้ ถ้าพ่อแม่เป็นคนใส่ให้ลูกน่ะทำไมจะจำไม่ได้ วันนั้นลูกนุ่งกางเกงอะไร ใส่เสื้ออะไร ยิ่งเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้ว ส่วนใหญ่น่ะจะมีเสื้อผ้ากันไม่กี่ชุด พ่อแม่จำไม่ได้ได้อย่างไร จึงเป็นข้อพิรุธให้ตำรวจตรวจสอบและตั้งข้อสงสัยพ่อกับแม่ คดีน้องชมพู่ ปมปัญหาการเก็บหลักฐานคดีน้องชมพู่ หมอพรทิพย์เผยปมปัญหาการเก็บหลักฐาน หมอพรทิพย์เปิดเผยกับทีมข่าว พี พี ที วี ว่าจากการสังเกตการคดีน้องชมพู่มีปัญหาในเชิงระบบ ที่กฎหมายไม่ได้บังคับให้แพทย์นิติเวชประกอบกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานในการลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ซึ่งในอดีตน่ะเคยเสนอให้แก้ปัญหานี้หลายครั้ง แต่ยังไม่สำเร็จ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เปิดเผยกับทีมข่าว พี พี ที วี ว่าคดีน้องชมพู่อาจคลี่คลายได้เร็ว หากกระบวนการการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่เริ่มต้นทำมาดีและครบถ้วน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีหลายขั้นตอนที่เป็นปัญหาทำให้กระบวนการสืบสวนสอบสวนทำได้ไม่ต่อเนื่อง เช่น ขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่พบศพครั้งแรก ซึ่งควรมีแพทย์นิติเวชที่มีความรู้ความสามารถลงพื้นที่ร่วมกันกับตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญคนละด้าน ไปเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตามมาตรฐานสากล แต่กรณีนี้เข้าใจว่าด้วยสภาพพื้นที่อยู่ห่างไกล และระบบที่ไม่ได้เอื้อให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างเหมาะสม ระหว่างแพทย์นิติเวชและพนักงานสอบสวน จึงทำให้การทำงานร่วมกันขาดช่วง และไม่มีประสิทธิภาพ อดีตผู้อำนวยการ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ระบุด้วยว่าสาเหตุที่ควรมีแพทย์นิติเวชที่มีความชำนาญ เชี่ยวชาญลงพื้นที่ทำงานร่วมกันกับพิสูจน์หลักฐาน ในคดีลักษณะนี้มีหกข้อประกอบด้วย หนึ่ง ต้องพิสูจน์ว่าผู้ตายคือใคร สอง สาเหตุการตายซึ่งบางครั้งจะมองเห็น ที่ศพทันที สาม พฤติการ ถูกกระทำหรือมาจากอุบัติเหตุ สี่ ระยะเวลาที่เสียชีวิต ซึ่ง เป็นความรู้ของทางแพทย์นิติเวชโดยตรงซึ่งเรื่องนี้จะทำให้ตำรวจสามารถ ต่อยอดเป็นประเด็นสืบสวนได้ ห้า จุดที่ผู้ตายเสียชีวิตซึ่งกรณีของน้องชมพู่ก็ยังตอบไม่ได้ว่าเสียชีวิตณจุดพบศพหรือไม่หรือมีใครนำศพมาทิ้งไว้ หก หากผู้ถูกกระทำ ก็ต้องตอบว่าใครเป็นผู้ถูกกระทำ คดีน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยแจงปมพบเส้นผมน้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพลตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้เห็นแล้วจะอึ้งรอดูในชั้นศาลหนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพลนอกจากพูดเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหาสามข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้น ปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ในเรื่องของเส้นผมในรถของลุงพลว่าเจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้นหนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโครตรอน ว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องได้พิสูจน์ว่าวัตถุนั้น เป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า มันตรวจได้หมดตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผม ที่ตัดจากหัวน้องมาสามสิบหกเส้นหนึ่งหรือสองในนั้นไปอยู่ในรถลุงพล คือหนึ่งในหลักฐานส่วนเส้นผมหรือเส้นขนสามเส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่เจอผมที่ขาดไปแล้วไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย ดี เอ็น เอ ฝั่งแม่ของน้องชมพู่และเจอว่า เป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้